สวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคนครับมาพบกับขุนวาล พาแซ่บ คือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ได้เมนูแกงอ่อมปูนาพี่น้องครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องครับ ไปย่างตลาดพี่น้องเลิกงานมาพอดี ไปเจอปูนานะครับ เป็นร้าน ผักขายพวกกับข้าวอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง ก็เลยเอามาอ่อมอื้อ โตกำลังพอดีกินครับผม มีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ อืม อ่อมใส่ผักชีลาวพี่น้อง มา ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่านั่นล่ะ มามาแซ่บๆนำกัน อืม อื้อหือจิ้มก่อน อื้อหือ แซ่บคัก อืม อืม ขออนุญาตใส่มือนะครับ บางตัวกำลังไข่พี่น้องตัวน้อยๆแต่ว่าไข่ มันๆนะครับ อื้อหือมันครับ ชีลาวพร้อม เบิ่งตัวนี้พี่น้องอืมกำลังพอดีกินตัวน้อยพอดี อื้อหือ ซดน้ำแซ่บๆด้วย โอ้ครับ หอมผักชีลาวแฮงครับพี่น้อง อืมตัวนี้เป็นไข่ผม มันเลยพี่น้อง อืม มันครับ กรอบครับเนี่ย พวกขาปู เคี้ยวได้ครับบ่แข็ง อืม โตกำลังพอดีกินครับผม อืม อืม เมนูแบบบ้านๆเฮา กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง นี่ อืม ขาใหญ่ก็ออก อืม อืม ตัวนิดหน่อยก็มีอืม มันมันครับผม มันครับ อื้อหือ อ่า อืม <coughs> ตัวเล็กตัวน้อยก็แซ่บ อืม อืมตัวนี้ไข่ อืม อื้อหือ มันดีครับ แซ่บคักครับพี่น้องครับ เมนูบ้านๆเฮานะครับ แกงอ่อม ปูนาใส่ผักชีนะครับ โอ้ยกินยามใดก็แซ่บ เมนูบ้านๆเฮานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขุนวาลขออนุญาตเอาไปแต่เท่านี้นะครับ คำใดกิริยาใดที่เฮ็ดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอาไว้นำนะครับ จะได้กับฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของขุนวาลนำนะครับเพื่อเติมกำลังใจให้ขุนวาล สร้างคลิปวิดีโอใหม่ถัดไปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม